ตอนซื่อสัตย์ต่อตนเอง
ผมดีใจจังเลยที่ท่านซ่อมมันได้แล้ว
ฉันเองก็ดีใจเหมือนกัน
ผมหวังว่ามันจะดีขึ้นนะครับ
อาก็หวังว่ามันจะดีขึ้นนะวันเกิดของเธอใกล้จะมาถึงแล้วนะ
วันเกิดเหรอฮะจริงด้วย มันใกล้จะถึงแล้วนี่
เอายังไงดีล่ะดีใจไหม
แหมอาแฟรงคลินบอกมาเถอะฮะนะฮะนะฮะบอกเถอะ
โอ้ยไม่ได้นะแฟรงคลินกับฉันเท่านั้นที่รู้นะ
โอ้น่าบอกหน่อยนะฮะนะฮะบอกหน่อยนะฮะ
มันทำงานได้แน่เหรอ
มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกต้องแก้ไขนิดหน่อยนะ
ฉันรู้ว่าท่านทำได้ทำให้อีซี่นะ
ใช่ก็หวังเช่นนั้นแหละ เอาละโทบี้น้อย
เจ้าโทบี้น้อยเหรอทำอะไรได้บ้างล่ะอีซี่ต้องชอบมันแน่เลยละ
โอ้มันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบหรอกตามความสามารถของรถทั้งหมดก็ต้องแต่งอีกนิดหน่อยน่าจะดีนะ
รู้แล้วละอีกนิดหน่อยนะทันวันเกิดละ
เท่าที่ดูก็แต่งโทบี้นิดเติมนี่หน่อยแล้วก็น่าจะสมบูรณ์แล้วล่ะไม่มีอะไรมากนักหรอกก็น่าจะใช้ได้นะอีกเดี๋ยวก็รู้ ใช่เสริมอีกนิด เจ้าโทบี้น้อยก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์เอาละ ไหนดูซิทำอะไรได้บ้าง
แน่ใจนะอีกนิดหน่อยนะ
ไม่น่ามีปัญหานะ ติดเจ้าแผ่นนี้แล้ว โทบี้น้อยคิดว่าน่าจะ โอ้ โอ้ อุ้ย
ดูท่าทางมันแข็งแรงนะ ควบคุมยากจัง
ใช่ต้องรู้จักเจ้าโทบี้มันนะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันอยู่ในกล่องไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เห็นไหม
หวังว่ามันคงไม่ออกมาป่วนให้เวียนหัวเล่นก่อนที่จะไปเป็นของขวัญกับอีซี่นะ
นิ่งละ
งั้นปราสาททรายรูปแบบไหนที่เราจะทำกันล่ะ
น่าจะมียอดปราสาทนะ
แล้วไงอีก
ฉันคิดว่าเราก็จะต่อเติมยอดขึ้นยังไงล่ะ
โอ้โห <laughs> เลิศเลยเนอะเริ่มกันเลยดีกว่า
อีเจนายต้องวางมันอย่างระมัดระวังนะล้มชิ้นเดียวไปหมดเลยนะรู้ไหม
ไม่มีปัญหาไหม แล้วมันจะเล่นยังไงล่ะคะท่านขาเล่นยังไงคะ
อืม โอ้ก็ตีแบบนี้ไงนี่
แล้วใช้แรงแค่ไหนจะสวิงได้ล่ะ
เอาละฉันกลัวไม่ลงจังเลยอ่ะ
ท่านศาสตราจารย์เป็นไงบ้างครับวันนี้
อืม โอ้ก็ไม่แย่นักหรอกนะกำลังคุมสวิงอยู่อ่ะ
อืมอืม อืม
โอ้ช่วยฉันหน่อยนะ ไปเอาไม้ที่บ้านมาให้ฉันทีเอามาอีกอันนึงน่าจะดีอันนี้ใช้ไม่ค่อย work
ได้เลยฮะเดี๋ยวผมไปเอามาให้เอง
อืม อืมอืม
รีบๆหน่อยนะ
เอาล่ะ ตอนนี้ ท่านศาสตราจารย์บอกว่ามันอยู่ไหนนะ โอ้ย ฮะ ชัดเลยโอ้ยนี่กล่องของขวัญวันเกิดฉันนี่นา อยากเปิดจังเลยแต่ไม่ควร งั้นอีกแค่2 วันเองทนหน่อยก็แล้วกันเนาะ ฉันรอได้อยู่แล้ว แต่ อยากรู้จังข้างในเป็นอะไร โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ต้องรอก่อน เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยต้องทำใจหน่อยแล้วอยากรู้ อยากรู้จริงๆเลยแต่เปิดหน่อยคงไม่เป็นอะไรมั้ง แต่ว่าไม่ควรนี่นาไม่งั้นจะไม่ตื่นเต้นนะ ขอแง้มหน่อย ไม่เอาไม่เอาไม่เปิด ท่านศาสตราจารย์อุตส่าห์เก็บเอาไว้เป็นความลับสำหรับเราต้องรอวันเกิดอีก2 วันแต่เราไม่ไหวแล้วอ่ะเปิดเลยได้ไหมอ่ะ มันมีชีวิตด้วยนี่นา อ๋อโทบี้นาย อ๋อ น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ตายแล้วมันออกมาแล้วท่านศาสตราจารย์จะว่าอะไรหรือเปล่าเจ้าโทบี้น้อยออกมาไม่นี่นาย เอ้ย อ๋อ กลับเข้ากล่องเถอะนะ เข้ากล่องเถอะทำไมดื้ออย่างเงี้ยโถ อ๋อโอเค เอาล่ะนี่หยุดนะแล้วก็กลับเข้ากล่อง ทำไมไม่เชื่อกันเลยอ่ะ อ๋อแย่แล้วอย่าไปหยุดนะ เฮ้ย ทำไงดีอ่ะฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
โอ้ยมันมีปราสาททรายสวยเยอะแยะไปหมดเลยแต่ของเรารัดที่สุดเลยนะเธอว่าไหม
อาจจะใช่อะนะของเราต้องดีที่สุดอยู่แล้ว
เอาล่ะกรรมการกำลังมาแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าใครรัดที่สุดอะไรอะ
มานี่สิตัวเล็ก ว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยฮู เฮ้ย
เฮ้ย โบเลย
นั่นมันไม่ค่อยดีเลยนะเจ้าตัวเล็กเอ๋ย
อย่านะขอร้องล่ะอย่าทำนะ
<laughs> ดูสวยดีนะ อุ้ย
เละเลย
เฮ้ยไอตัวเล็กจอมป่วนไม่จับซะดีๆเลยนะ เฮ้ยนี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อะไรกันเนี่ย
บอกให้หยุดไง
โอ๊ยระวังหน่อยสิ
เฮ้ย ฮะ
จอห์นนี่จอห์นนี่เห็นโทบี้ตัวเล็กหรือเปล่าอ่ะ
โทบี้ตัวเล็กเหรอใช่มันไม่อยู่ใต้คำสั่งเลยควบคุมยากมากๆอ่ะก็ปัญหาอยู่นี่ยังไงล่ะเห็นหรือเปล่าล่ะโถ่
โอ้ไม่นะเราต้องจับมันแล้ว
ใช่ใช่ต้องจับมันให้ได้เลย มันควบคุมไม่ได้อันนั้นไงอยู่นั่น
ใกล้จะเสร็จแล้วอีเจอีกนิดเดียวนะ
เฮ้ย ระวังนะ
เอาละระวังนะมันไม่ยุ่งนะ ระวังหน่อยนะคงไม่ยุ่งนะอีเจมันหมุนนะไม่นะระวังนะ ไม่นะอีเจ ไม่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 ระวังนะไม่นะอีเจ ระวังให้ดีมันหมุนระวัง
มันอยู่ที่นี่ไง เฮ้ย ฉันจะจับมันได้แล้วเฮ้ยแล้วทำยังไงต่อดีล่ะเนี่ยฮะ เฮ้ย เกิดอะไรกันขึ้นเหรอเนี่ยฮะ
อืม อืม โอ้ฉันชักจะกังวลแล้วสิเกิดอะไรขึ้นกับอีซี่นะ โอ้ไม่นะนั่นโทบี้จอมป่วนนี่นะโอ้ยหยุดก่อนโทบี้หยุดหยุด
มันอยู่ที่นั่นยังไงล่ะ
อืม
นั่นไงที่มีปัญหาล่ะ
อืม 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 อืม
นี่ไง ฉันจับแกได้แล้วตอนนี้ไม่ยุ่งนะเจ้าโทบี้นะอย่าซนล่ะ
ดีแล้ว ไอ้เจ้านั่นน่ะมันควบคุมยากมากๆ
ควบคุมไม่ได้เลยนะนายก็ด้วยนั่นแหละ
อ๋อหมายถึงฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ ฉันเนี่ยนะควบคุมยากด้วยอย่างนั้นเหรอ ก็มันอยากมาเกะกะฉันเองนี่ เออก็ได้ ฉันเองก็ทำปัญหาให้เหมือนกันนะเพื่อน ที่ฉันควบคุมยากน่ะ
ผมยอมรับผิดเองที่ให้เจ้าโทบี้ออกจากกล่อง งั้นผมขอรับผิดชอบทั้งหมดเอง แล้วอยากให้ผมทำยังไงดีอะ
รับผิดชอบด้วยนะอีซี่ เธอจะต้องเริ่มฝึกเดี๋ยวนี้เลยล่ะ
เป็นความคิดที่ดีฮะ
แล้วจอนนี่มากับฉันนะ ค่อยๆนะค่อยๆเอาละใกล้แล้วละ
ใช่ ยังเหลืออีกตั้งเป็นหมื่นชิ้นเลยนะ อุ๊ย เธอขออะไรเหรอฮะ
ผมหวังว่าจะควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นฮะ
ใช่ เราต้องมีแน่ เราไม่ใช่จักรกลควบคุมตัวได้ แล้วยังซื่อสัตย์ด้วยนะ ดีมากเลย อ๋อทำตัวได้ดีจริง ๆ
ขอบคุณครับศาสตราจารย์
Have you ever lost your temper? Have you ever been the one to lose control? Have you ever been carrying a much too heavy load? We all make mistakes. Sometimes we all fall, but there's a Savior there with open arms. There is no mountain, there is no valley deep enough that could ever separate you from His perfect love. We all make mistakes. Sometimes we all fall, but there's a Savior there with open arms. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. We all make mistakes. Sometimes we all fall, but there's a Savior there with open arms. We all make mistakes. Sometimes we all fall, but there's a Savior there with open arms.